โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในการ Gamer KR TV นะผมตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft Pocket Edition กันในการรีวิว add-on ที่มีชื่อว่า Aether Portal นะผมหรือว่าประตูไปโลกแห่งสวรรค์นั่นเองนะผมโอ้โหดูดิ อันนี้เป็นวัวของสวรรค์ใช่ไหม แล้วมันมาอยู่ในโลกได้ไงนี่ก็ add-on นี้นะผมมันก็จะเพิ่ม Portal หรือว่าประตูมิติไปโลกใหม่ขึ้นมานะผมก็เป็นโลกของสวรรค์นะผมก็ใน Minecraft มันมีโลกของนรกอยู่แล้วใช่ไหมแต่อันนี้มันเพิ่มสวรรค์เข้ามานะผมสำหรับ add-on นี้นะครับ มีสวรรค์แล้วก็ผมท่านผู้ชม ก็โอเคครับผมสิ่งของที่เพิ่มเข้ามาอย่างแรกก็คือปืนนะผมก็เป็น Dart Shooter นะผมก็จะเป็นปืนยิงลูกดอกนะผมของพวกนางฟ้าเทวดาอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็โอเคอันนี้ก็จะเป็นลูกดอกนะผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น spawn นางฟ้านะผม spawn เทวดานะครับอันนี้ก็จะเป็นปีกนะผมปีกของนางฟ้านะครับโอ้โหก็ มันก็สวยดูนะดูดิโอ้มันแบบมันมีมิติมันมีสีสันนะผมอันต่อไปก็จะเป็นAether Pearl นะผมก็ Aether Pearl นี้เอาไว้สำหรับการวาร์ปของพวกนางฟ้านะครับใช้วาร์ปได้ครับผมนี่ครับ โอ้โหก็วาร์ปได้นะผมคล้ายๆกับ Ender Pearl นะผมแต่อันนี้คือ Aether Pearl นะครับต่อไปก็เป็น Bookshelf นะผมก็นี่ครับเป็นชั้นวางหนังสือของเทวดาใช่ไหมมันก็จะเพิ่มมิติขึ้นมานะผมเป็นแบบเพิ่ม texture ขึ้นมาหน่อยนะผมก็จะสวยขึ้นนะครับอันต่อไปก็เป็นAether Dragon Egg ครับผมก็เป็นไข่ของ dragon ในโลกของสวรรค์นะผม มังกรสวรรค์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมโคตรเท่เลยไข่นี่ขาวจั๊วเลยนะผมก็อันต่อไปก็เป็น Aether Portal ก็ผมก็จะเป็นประตูสำหรับการไปโลกของสวรรค์นะผมอันสุดท้ายก็เป็นAether Portal Key ก็เป็นกุญแจสำหรับการไปโลกสวรรค์นะผมโอเค ก็ไอปืนยิงลูกดอกนี้ก็สามารถยิงได้นะผม นี่ครับ ปึ๊บก็มันก็ยิงไม่ไกลเท่าไหร่เนาะแต่มันก็ยิงได้นะผม ยิงไม่ถึง <laughs> มันยิงได้แค่นี้ครับผมมันยิงไม่ค่อยไกลนะครับแต่ถ้าโดนก็ถือว่าแรงอยู่นะผมดูดิติดพิษด้วยนะผม ปืนยิงลูกดอกนะผมใส่พิษด้วยนะครับ แต่มันยิงไม่ค่อยไกลเนาะโอ้โห <laughs> เอาไว้อะไรแก่วัวเลยครับผมอันนี้ปีกก็ใส่ได้ใช่ไหมโอ้โหโคตรเท่อะโอ้โหโคตรเท่ครับผมดูดิ มันแบบมันคล้ายๆกับปีกนางฟ้าเนาะมันเป็นคล้ายๆนะผมแต่ดูอู้ เฮ้ยเท่จริงอันนี้เท่จริงครับผมปีกนี้เท่จริงนะครับโอ้โหโคตรเท่เลย <laughs> ปีกนี้แบบมันเพิ่ม texture เข้ามาแบบทำให้เหมือนแบบคล้ายๆเทวดานะครับเท่มากก็โอเคครับผมประตูโลกของสว่างก็สร้างอย่างนี้เลยนะผมก็เอา Aether Portal มาวางไว้ตามแบบนี้เลยนะผมวางไว้คล้ายๆกับประตูไปโลก The End นะผมแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็น Aether Portal แทนนะผมก็วางไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอา Aether Portal Key มาผมก็จะเป็นคาถามาวางไว้นะครับ หมุนตัวอย่างนี้ผมทำเหมือนกับThe End เลยนะครับคล้ายๆกันครับผม นี่เลยครับผมโอ้โหสวยงามนะครับ โหเป็นอะไรที่โคตรสวยเลยครับผมโหดูดิมันเหมือนกับเป็นแบบจะว้าไปบนท้องฟ้านะผมมันจะคล้ายๆกับเมฆใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราลงไปเลยแล้วกันนะครับฟ้าบ วาร์ปไปโลกของสวรรค์แล้วเราจะมาดูกันว่าโลกของสวรรค์จะเป็นยังไงนะครับ โอเคเข้ามาแล้ว นี่ครับผมนี่ก็คือโลกของสวรรค์นะครับผมนี่ก็คือเทวดานะครับ โอ้ดูดิ เทวดาครับผมเทวดาก็เป็นผู้ตาเดียวนะผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสลามเทวดานะครับอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ วัวของโลกสวรรค์นะครับผมโอ้โหแล้วเมื่อกี้มันไปเกิดในโลกของคนปกติได้ไงมาก็นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นมังกร สวรรค์นะครับผมนี่ครับ ดูดิ โคตรสวยครับผมคือมันเปลี่ยนเป็นสีขาวนะผมดูดิ โอ้โหเป็นเกล็ดเลย ก็สวยอยู่นะผม ประมาณนี้เลยนะผมมังกรสวรรค์นะครับ Aether Dragon นะผมก็สวยงามใช้ได้นะผมก็โอเคผมก็สำหรับ add-on นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผมสำหรับใครที่อยากโหลดไปเล่นหรือโหลดไปรีวิวต่อก็ใต้ description เลยผมก็สามารถโหลดไปได้นะผมก็เจอคลิปหน้านะครับ see you again ครับผม ก็อีด้วยล่ะ บอกเลยโลกสวรรค์มีจริงแล้วครับผม